สวัสดีครับนานาทุกท่านครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ตกปลานะครับวันนี้ก็จะมาทำชุดสายหน้านะครับ ชุดสายหน้าที่ไว้สำหรับตกปลาบึกนะครับผม ก็มีหลายคนถามมานะว่าแบบที่ผมใช้แบบไหนนะครับ ตกแบบไหนมั่งนะครับ ผมก็จะมีอยู่ ที่หลักๆที่ใช้นะครับ ผมก็มีอยู่แบบไม่กี่อย่างครับ ที่สำหรับแบบใช้ตกที่บึงสำราญหรือบ่อทั่ว ๆ ไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็ อุปกรณ์ก็มีทุ่นนะครับ หลักๆเลยจะเป็นทุ่นนะครับผมแล้วก็ ยังไงอะตะกร้อนะครับ แล้วก็ตัวเบ็ดแล้วก็ อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะพวกลูกปัดอะไรประเภทนี้นะครับผม ก็แต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ ที่ พวกอุปกรณ์ที่ใช้ครับ บางคนก็ใช้แบบของดีๆเลย อย่างของผมก็ปานกลางครับไม่ได้เชิงว่าดีมากเท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะว่าผมจะทำออกมาประมาณไหนนะครับ ชุดสายหน้า เอาหลักๆเป็นที่บึงสำราญแล้วกันนะครับผมบางคนถามมาว่าตกที่บึงจะเอาแบบไหนถึงจะอยู่นะครับ มันก็ ปกติมันก็อยู่แหละครับ มันอยู่ที่เราเล่นมากกว่าอะไรประมาณนั้น เราเล่นหนักมันก็มีสิทธิ์ระเบิดหรืออะไรอย่างนี้ได้นะครับผม ยังไงก็ติดตามชมกันนะครับว่า ชุดที่ผมจะประกอบมีอะไรมั่งนะครับ อันนี้ในแบบของผมนะครับ ผมบอกก่อนในแบบของผมนะครับ อาจจะไม่เหมือนคนอื่นหรือคนอื่นอาจจะไม่เหมือนผมหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็ติดตามครับ เราดูกันนะครับผม โอเคครับก็มาต่อกันนะครับ อุปกรณ์หลักๆก็ มีทุ่นนะครับผม มีทุ่นและ มีตะกร้อนะ อันนี้ยังมาใหม่ๆอยู่เลยผมชอบใช้มากเลยนะตะกร้อแบบนี้ มันน้ำหนักดีครับ ตีได้ไกลด้วย มันราคาแค่ลูกละ15 บาทนะครับ อาจจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ อาจจะพังง่ายหน่อยก็ตามราคาครับผมถือแต่สำหรับผมชอบนะดูดิตะกั่วมันใหญ่อะมันหวดได้ไกลดีครับ สำหรับบึงสำราญปลากินไกลๆนี่ดีเลยนะครับเนี่ยหนักๆเนี่ย กับทุ่นเบอร์ใหญ่นะมันจะเข้ากันมันจะพยุงกันได้ดีนะครับผม แล้วก็ ลูกหมุนนะครับ ลูกหมุนก็เบอร์ใหญ่นิดนึงเนี่ย กันระเบิดนะ ก็ไม่แพงหรอกครับไอห่อหนึ่งมันก็30-40อะครับ ได้ประมาณเกือบ10 อัน ของอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอะ แล้วก็ลูกปัดนะครับ มันจะมีสองแบบนะครับ ที่เขาทำกันก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดู อย่างของผมนะ นี่ อันนี้สายเอ็นจากรอกนะครับ อันนี้มาใส่ให้ดูกันสดๆเลย นี่สายเอ็นจากรอกเลย ก็อย่างแรกนะ ผมจะใส่ลูกปัดเล็กเนี่ย แบบนั้น เนี่ยลูกปัดเล็ก ๆ แบบนี้นะครับ ลูกปัดเล็ก มันจะมี2ขนาดเนาะให้ดูกันเนี่ย อันนี้เป็นขนาดปกติทั่วไปแล้วก็จะมีขนาดเล็กนะครับ เนี่ย ขนาดเล็ก ขนาดเล็กใส่ไปก่อน1ลูกนะครับ ใส่ไปหนึ่งลูกปุ๊บเนี่ยให้เข้ามาในสายเสร็จ ทีนี้ เนี่ยจะมาพูดถึงตัวนี้กันครับ ไอตัวแท่งเนี้ย ก็ไม่ต้องยาวมากประมาณ2นิ้วถึง3นิ้วนะครับ เนี่ยมันก็แล้วแต่นะไม่ต้องเอายาวมากครับมันเป็น วัสดุที่ผมเอามาใช้นะครับที่ผมนำมาใช้ก็เขาเรียกกันว่าก้านลูกโป่งครับไม่แบบว่าไม่แข็งเกินนะครับมันก็ดัดได้เนี่ย มันเบานะครับน้ำหนักเบานะครับ เพราะที่ผมเอามาทำเพราะอะไรรู้ไหมครับ ที่ผมเอามาใส่กับตัวสายเนี่ยเพราะว่ากันสายมันตีเกลียวนะครับเวลาทุ่นตั้งแล้วเวลามันหมุนเนี่ยสายมันจะได้ไม่ตีเกลียวนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู ใส่ไปก่อน ปึ๊บ ใส่ไปปุ๊บที่ใส่ลูกปัดลูกแรกมันจะได้หยุดทุ่นนะครับ เนี่ยเอาไว้หยุดเนี่ยมันจะพอดีครับไม่ทะลุไม่หลุดเข้าไปนะครับเนี่ยมันจะพอดีกันเลย ใส่ก้าน ลูกโป่งมาแล้วนะครับผมแล้วก็นี่ตามด้วยทุ่นใส่ทุ่นเข้าไป ใส่ทุ่นเข้าไปเสร็จปุ๊บ ต่อด้วยลูกปัดหนึ่งลูกครับลูกปัดใหญ่นี่แหละครับลูกปัดปกติเนี่ยไซส์ปกติ ลูกหนึ่ง ปัดตันอีก <coughs> ใส่ไปลูกหนึ่งปุ๊บทีนี้ก็เป็นตะกร้อนะครับตามด้วยตะกร้อไปเลยนะครับ อันนี้ในแบบตะกร้อวิ่งนะครับบอกก่อนในแบบตะกร้อวิ่งนะ ใส่ไปแล้วก็ใส่ลูกปัดอีกลูกหนึ่งครับกันกระแทก ใส่ลูกปัดปุ๊บ นี่นะครับชุดที่ได้มาทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้นี่ เห็นไหม นี่นะครับจะเป็นแบบนี้ อันนี้ยังไม่ได้มัดนะยังไม่ได้มัดลูกปัดยังไม่ได้มัดลูกหมุนนะครับ เนี่ยเวลาทุ่นตั้งนะครับเดี๋ยวสาธิตให้ดูก่อนเฮ้ยเดี๋ยวมัดเสร็จก่อนดีกว่าเป็นอย่างๆไป เดี๋ยวมัด ไอ้นี่นะครับ มัดลูกหมุน เงินที่ผมมัดผมก็จำชื่อไม่ได้เนี่ยสอดเข้าไปหนึ่งรอบสอดสองรอบ สอดเข้าไปสองรอบนะครับให้มันเป็นรูแบบเนี้ยเห็นไหมเอ่ยให้มันเป็นรูนี้แล้วก็ม้วน นะ นี่แล้วก็ม้วนสายนะครับม้วนทับม้วน ม้วนม้วนม้วน เนี่ยให้มันเป็นแบบนี้แล้วก็สอดเข้ารูนะครับเข้ารูสองรูที่มันเป็นรูนะครับ สอดเข้าไปเลย แล้วก็รูด ใช้ครีมดึงนะครับเพื่อความแน่นนะครับผม อยู่ครับเนี่ยมันก็จะอยู่ได้อย่างนี้เลย เหนียวครับผมบอกให้ สายนี้สาย50นะครับไทลิน50ทีนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะ นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้ เวลาทุ่นตั้งปุ๊บมันก็จะอยู่อย่างนี้ มาดู มาเดี๋ยวผมจะบอกนะว่า ทำไมถึงเป็นก้านลูกโป่งนะครับ เพราะเวลาเนี่ยสมมติ ทุ่นตั้ง อย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย เวลามันน้ำหนักมันถ่วงอยู่ตรงเนี้ยไอตัวก้านลูกโป่งมันก็จะตั้งเนี่ยนะครับ มันเลยทำให้สายเนี่ย ไม่มาแบบว่าถ้าสายนอนใช่ไหมมันเป็นเงี้ยมันก็จะพันกันแบบพันกันเป็นเกลียวหมุนเวลา ปลากินอะไรมันก็จะเป็นเกลียวเงี้ยเนี่ยมันก็จะหมุนเนี่ยแต่ถ้าเป็นก้านในพวกนี้นะมันจะแข็งหน่อย แต่มันน้ำหนักเบาครับมันก็จะเนี่ยตัวสายเองเวลาอยู่ในน้ำมันก็จะ เอ็นไปซ้ายหรือไปขวาครับจะไม่มาพันหมุนพันเกลียวนะครับ ผมใช้แล้วแบบเห็นผลดีมากเลยครับไม่พันเลยไม่ตีเกลียวเลยครับ ดีมากๆเลย หรือ อีกแบบนึง แบบนึงนะครับ อันนี้คือแบบที่ผมใช้ทั่วไปเลยนะครับเนี่ยแบบปกติทั่วไปเลย แล้วมาดูอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดไม่มีก้านทุ่นไม่มีก้านลูกโป่งนะ ปึ๊บเนี่ยผมว่าออกหมดละ ไม่มีก้านลูกโป่งเนี่ยเอาก้านลูกโป่งออกนะครับ เกิดไม่มีก้านลูกโป่งออก นะ ไอเนี่ยไอลูกหมุนไอลูกปัดลูกบนนะครับลูกใหญ่ไอลูกเล็กเนี่ยเราก็ใส่มันไว้เลยปกติเพราะว่าอันเนี้ยเอาไว้แบบกันลาย stopper เลื่อนนะเอาไว้ให้มันชนลาย stopper ให้มันหยุดทุ่นไป อีกแบบนึงในแบบสากลเลยนะครับทั่วไปเลย ใช้ลูกปัดครับสัก ใช้ลูกปัดใหญ่เนี่ย กี่สีก็ได้จะเรียงเพื่อความสวยงามหรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่ชอบ อย่างผมทำให้ดูนะเอาสัก 7-8 เม็ดนะครับผม เนี่ยร้อยไปเลย ร้อยเข้าไป ร้อยเข้าไปนะครับร้อยให้มันเข้าไป เยอะๆให้มันเป็นแถวยาวๆเหมือนก้าน ลูกโป่งผมอะ อันนี้คือแบบเบสิกทั่วไปนะครับที่เขาใช้กันทำกันบางคนอาจจะยังไม่รู้นะครับผมบอกก่อน ผมทำให้แบบว่าคนที่ยังแบบว่าไม่รู้หรือยังไม่เคยลอง หรือทำไม่เป็นนะเนี่ยให้ทำให้ดูก่อนนะครับ เท่าไหร่ละ2 4 6 7 8อ่ะเนี่ย ให้มันเป็นอย่างนี้นะครับเรียงกันเป็นยาวๆเงี้ยเนี่ยไอตัวบนไอตัวเล็กก็เหมือนเดิมไอตัวเล็กก็อยู่ของมัน นะมันจะเล็กกว่าเพื่อนอันนี้เอาไว้อยู่กับ ให้มันไว้แบบหยุดทุ่นนะครับให้มันอยู่กับลาย stopper ไป ทีนี้ก็เป็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็ใส่ทุ่นเลย แล้วก็ใส่ทุ่นเลยปุ๊บ ก็ใส่ลูก แล้วก็ ใส่นี่ลูกปัดลูกหนึ่งเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้แหละครับแล้วก็ใส่ แล้วก็ไปเป็นตะกร้อวิ่งเหมือนเดิม ทำเป็นตะกร้อวิ่งนะ เดิมลูกปัด แล้วก็เราก็มัดเหมือนเดิมเรา มัดเหมือนเดิมแล้วนะครับที่ผมมัดเมื่อกี้เลยเหมือนกันเปรียบ อยู่นะครับผมบอกแล้วผมมัดอย่างนี้ตลอดนะไปตกบึงสำราญก็อยู่นะมันอยู่ที่เราเล่นมากกว่า เราเล่นหนักก็มีสิทธิ์ขาดเหมือนกันละครับ อาจจะไม่ขาดตรงนี้อาจจะไปขาดตรงอื่นก็ได้นะครับผม ก็นี่ มัดม้วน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  มันมีรูเห็นไหมมันมีรูเนี่ย รูตรงนิ้วโป้งผมเนี่ย ก็สอดเข้าไปเลย ปึ๊บก็ดึงรูดลง ไปคีบมันนะครับ เนี่ย ก็จะอยู่ละ นี่นะแล้วทีนี้มันก็ดูมาดูกันว่ามันก็จะเป็นแบบนี้ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมมันก็เป็นเหมือนกันละสวยเหมือนกันนะครับถ้าเป็นแบบลูกปัดเยอะๆแต่เวลามันขาดมันก็เปลืองนะ <laughs> ลูกปัด เนี่ยแต่เวลาช่วง เนี้ยมันก็จะไม่แบบมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะบางทีมันก็จะงอมั่งอะไรมั่งมันก็สามารถที่จะแบบตีเกลียวเข้าไปในร่องเนี่ยอย่าลืมนะเนี่ย ทีมันก็ตีเกลียวเนี่ยเข้าไปในร่องไอ้นี่พวกนี้พวกลูกปัดเองได้อะไรเงี้ย ก็ต้องดูเอาครับแล้วแต่นะแล้วแต่ สถานที่แล้วแต่น้ำแล้วแต่ลมแล้วแต่อะไรมันก็หลายอย่างปัจจัยหลายอย่างนะแต่ส่วนตัวผมหาก้านร่มดิหาก้านลูกโป่งเนี่ยครับ ชัวร์แบบนี้ชัวร์มากเลย โอเค มาต่อกันที่ตัวเบ็ด ถ้าเป็นบึงสำราญเนี่ยผมก็จะใช้เบ็ดใหญ่นิดนึง อันนี้มันเป็นเบ็ดเบอร์นะไม่ใช่เบ็ดโอเบ็ดโอผมก็จะใช้ประมาณ 3-4 โอนะครับถ้าเบ็ดเบอร์ก็ประมาณ 18-20 แต่มันจะไม่ค่อยแข็งเท่าเบ็ดโอนะเบ็ดโอจะแข็งกว่า ก็ถ้าเป็นที่บึงสำราญผมใช้ลาย ศอก1ศอกผมก็ ประมาณ เท่าไหร่12 นิ้วได้มั้ง12 หรือ 14 นิ้วนี่แหละ แล้วลองสั้นก่อนครับลองประมาณสักศอกหนึ่งก่อน แล้วก็เนี่ยจะให้ยาวถึงแขนเลยก็มีนะครับบางวันนะครับเพราะปลาที่นั่นค่อนข้างกินเหยื่อ ชิ่งสั้นก็กินนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่กิน มันก็กินแหละครับแต่ผมชอบแบบเนี้ยมากกว่าว่าตกแต่ชิ่งยาวมาตลอดเลยชิ่งสั้นมันเหมือนแบบว่าปลามันต้อง ช่วงปลามันลุมอะไรเงี้ยแต่ ที่ผมใช้เป็นชิ่งยาวเวลามันหล่นปึ้ง เหยื่อแตกชิ่งแตกกระจายออกก็ทำให้เหมือนแบบว่าเหยื่อแตกฟุ้งอะไรประมาณนี้มันก็จะมาเก็บกินรอบๆขอบๆอะไรเงี้ยครับกันพวกปลาระแวงอะไรประมาณเนี้ย นี่ก็ มัดตัวเบ็ดไม่ต้องสาธิตก็ได้มั้งครับเนี่ยเพราะว่าก็ทำเป็นกันอยู่แล้ว ก็หลักๆก็มาทำชุดสายหน้านะครับเนี่ยที่ตก ชุดพวกไอเนี้ยชุดทุ่นตะกร้ออะไรนะครับก็มาทำให้ประมาณนี้ แล้วก็ อะไรอะ ตะกร้อส่วนตะกร้อเนี่ยอย่างเราไปเจอ บ่อที่เขาไม่ให้ใช้ตะกร้อวิ่ง เนี้ย แล้วก็อย่างผมเคยทำคลิปสอนแล้วนะครับที่เป็นตะกร้อตายแบบเนี้ย เราก็ไม่มีอะไรมากครับไอ้ที่เรามัดไว้เนี่ยเราก็ตัดออก เลย เราแค่เอาตะกร้อเนี้ยไอ้ที่เราใส่ไว้ในตัวทุ่นเนี้ยเอาออก ปุ๊บ ไอ้ตรงนี้ที่เรามัดไว้มันมี ลูกหมุนอยู่แล้ว มันมีลูกหมุนอยู่แล้วอย่างนี้ใช่ไหมครับเนี่ยลูกหมุนตัวบนเนี้ยเราก็มัดเข้าได้เลยครับ มัดเข้าตกได้เหมือนกันเลย เร็วด้วยทำไปแล้ว <laughs> มัดเข้าๆไปก่อน มัดปกติก่อน นี่นะครับก็ใช้ตกได้เลย แค่เปลี่ยนตะกร้อถ้าบ่อไหนแบบว่าเนี่ย มันก็เหมือนกันครับเนี่ยอย่างนี้ผมมัดไว้อยู่แล้วเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาอะไร นี่ตะกร้อก็ปั้นใส่เหยื่อได้ปกตินี่ตัวเบ็ดก็อยู่ข้างๆยาวสั้นได้หมดนะครับอยู่ที่เราทำ โอเคไหม แบบนี้ก็โอเคนะเนี่ยเห็นไหมเป็นตะกร้อตายก็ได้ เหมาะพวกแบบตกลำอะไรเงี้ยปลาแบบใช้ลำ ตะกร้อก็วิ่งขึ้นเอ้ยทุ่นก็วิ่งตะกร้อก็อยู่อย่างนี้ นะครับผม ได้เหมือนกันนะครับ เป็นทั้งตะกร้อตายหรือตะกร้อวิ่งก็ได้หมดนะครับก็แล้วแต่ชอบเลยแต่ หลักๆมาก็มาทำให้ดูนะครับว่าที่บึงสำราญผมใช้แบบไหนนะเพราะบึงสำราญอย่างว่าครับลมแรงน้ำลึก ก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคนที่ชื่นชอบแล้วว่ามันและคิดว่ามันดีนะครับ ที่ทำมาก็ เป็นให้เป็นประโยชน์นะครับผมไม่ได้ทำมาแบบว่า มาแบบยังไงจะพูดยังไง มาโชว์ว่าตัวเองเก่งอะไรผมก็ไม่ได้เก่งนะผมบอกก่อนว่าก็ตกปลาพื้นฐานทั่วไปนะครับ แค่อยากแบบมานำเสนอให้รู้เฉยๆว่าแบบนี้นะที่ผมตกอะไรประมาณนี้นะครับในสไตล์ผมประมาณนั้นก็ เป็นกำลังใจก็กดแชร์ถูกใจก็กดแชร์กดไลค์ให้หน่อยนะครับผมก็ไม่ได้ขออะไรมากก็มีอยู่แค่นี้แหละ อะไรอีกอะ ก็ฝากไว้ก่อนนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ตกปลาบึกคนถ่ายไม่ค่อยว่างไปด้วยเลย คนถ่ายก็ ทำงานนะครับ <laughs> ส่วนผมก็ไม่มีคนถ่ายก็ ไม่ค่อยอยากไปทำอะไรเงี้ยแต่ไปตกก็พอมีไปมั่งนะครับแต่หลังๆมาจะตกสปิวซะมากกว่าเพราะหัวไหล่ยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ไม่รู้เป็นอะไร จะไปหาหมอก็ จะไปก็ขี้เกียจ โอเคครับไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องหน่อยนะครับ ก็ เดี๋ยวมีคลิปหน้ามีอะไรมาทำก็เดี๋ยวจะมาทำให้ดูใหม่นะครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับติดตามให้ด้วยนะ <laughs> จะถึง1,000แล้ว โอเคครับบ๊ายบายไปแล้วครับ